วิดีโอเริ่มต้น สวัสดีค่ะทุกคน พี่พลอยแอร์โฮสเตสประสบการณ์ สิบสอง ปี ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของพลอยนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับทุกคนที่กำลังจะขึ้นเครื่องบินค่ะ คุณเคยเจอปัญหานี้ไหมคะ ตอนที่กำลังจะผ่านด่านตรวจความปลอดภัยที่สนามบิน มั่นใจมากว่าตัวเองไม่ได้พกอะไรผิดกฎมา แต่จู่ๆก็โดนเจ้าหน้าที่เรียกให้หยุด แล้วบอกด้วยน้ำเสียงจริงจังว่า ขอโทษนะครับคะ ของชิ้นนี้นำเข้าไปไม่ได้ ต้องยึดไว้นะครับคะ และอาจมีค่าปรับด้วย วินาทีนั้นคงรู้สึกทั้งอายทั้งจนปัญญาใช่ไหมคะ ที่แย่ไปกว่านั้นคือของบางอย่างก็ไม่ใช่ของอันตรายเลย แต่กลับถูกจัดเป็นของเสี่ยงสูงตามกฎระเบียบใหม่ และคุณรู้หรือยังคะว่า ตั้งแต่เดือนกันยายนปีนี้เป็นต้นไป กฎความปลอดภัยของสนามบินจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ นั่นหมายความว่าหลังวันที่ สามสิบ สิงหาคมนี้จะมีของชิ้นเล็ก เจ็ด อย่าง ที่ถ้าหากพบในกระเป๋าถือขึ้นเครื่องของคุณ อาจโดนปรับเงินทันทีที่ถูกตรวจเจอ ตกใจกันเลยใช่ไหมคะ คุณอาจจะกำลังคิดว่า ตายแล้ว ปกติไปต่างประเทศ ก็พกของพวกนี้ตลอดเลยนี่นา ทำไมจู่ๆถึงกลายเป็นของผิดกฎไปได้ ไม่ต้องกังวลค่ะ ในคลิปนี้พลอยจะมาแจกแจงให้ฟังแบบละเอียด ไม่ใช่แค่บอกว่าของเจ็ดอย่างนั้นมีอะไรบ้าง แต่จะอธิบายถึงเหตุผลเบื้องหลังว่าทำไมถึงต้องมีกฎนี้ และผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจริง ๆ เป็นอย่างไร พอดูคลิปนี้จบ คุณจะสามารถจัดกระเป๋าเดินทางโดยหลีกเลี่ยงกับดักเหล่านี้ และประหยัดเงินค่าปรับที่ไม่ควรจะต้องเสียไปได้เลยค่ะ และที่สำคัญ ช่วงท้ายคลิปพลอยจะมาแชร์เคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ ที่จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่า ของอะไรควรใส่กระเป๋าถือขึ้นเครื่อง ของอะไรต้องโหลดใต้ท้องเครื่องเท่านั้น แถมยังมีเทคนิคการจัดกระเป๋าสไตล์แอร์โฮสเตสที่พลอยสั่งสมมาตลอด สิบสอง ปี รับรองว่าใช้ได้จริงแน่นอนค่ะ ก่อนอื่น ขอถามคำถามทุกคนก่อนนะคะ คุณคิดว่ายาสีฟัน power bank และไฟแช็กของ สาม อย่างนี้มีโอกาสที่จะอยู่ในลิสต์ของต้องห้ามที่อาจโดนปรับเงินไหมคะคำตอบอาจจะทำให้คุณประหลาดใจก็ได้นะคะ ดังนั้นก่อนจะไปชมกันต่อ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พลอยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลการบินใหม่ๆ โดยเฉพาะนโยบายที่เปลี่ยนแปลงกระทันหันแบบนี้ พลาดไปอาจต้องเสียเงินเพิ่มนะคะอ้อแล้วถ้าใครเคยมีประสบการณ์น่าอายตอนโดนตรวจที่สนามบิน รีบมาแชร์กันในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ มาดูกันว่าเรื่องของใครจะตื่นเต้นที่สุด เอาล่ะค่ะ เรามาเริ่มกันที่กับดักระเบิดเวลา ชิ้นแรกกันเลย ซึ่งเป็นของที่หลายคนหยิบใส่กระเป๋าแบบไม่คิดอะไร แต่กลับกลายเป็นของผิดกฎโดยไม่รู้ตัว ของผิดกฎ สาม อย่างแรกที่คนไทยพลาดบ่อยที่สุด อย่างที่ หนึ่ง power bank หรือแบตเตอรี่สำรอง พอพูดถึงเรื่องนี้ หลายคนคงใจหายวาบเลยใช่ไหมคะ เพราะสมัยนี้ไปเที่ยวต่างประเทศ มือถือคือไววาที่ สามสิบสาม Power Bank จึงกลายเป็นอุปกรณ์ช่วยชีวิตไปแล้ว แต่คุณรู้ไหมคะ ว่าหลังเดือนกันยายนนี้เป็นต้นไป กฎเกี่ยวกับ Power Bank จะเข้มงวดยิ่งขึ้น จำกฎเก่ากันได้ไหมคะ สายการบิน ส่วนใหญ่อนุญาตให้พก Power Bank ที่มีความจุน้อยกว่า หนึ่งร้อย วัตต์ ชั่วโมง วาทา ขึ้นเครื่องได้ แต่ต้องใส่ไว้ในกระเป๋าถือขึ้นเครื่องเท่านั้น ห้ามโหลดใต้ท้องเครื่องเด็ดขาด แต่กฎใหม่ระบุว่า Power Bank ที่ไม่ระบุความจุพลังงานอย่างชัดเจน หรือมีฉลากไม่ชัดเจน เจ้าหน้าที่มีสิทธิ์ยึดได้ทันที และอาจมีค่าปรับด้วยพลอยต้องขอเตือนตรงนี้เลยนะคะ Power Bank ราคาถูกบางรุ่น บนตัวเครื่องอาจจะเขียนแค่ สองหมื่น เอ็ม เอ เอช แต่ไม่ได้ระบุหน่วยเป็นวัตต์ ชั่วโมง วาฮา ซึ่งตามกฎใหม่นี้จะถือว่าไม่ผ่านมาตรฐานค่ะ ครั้งหนึ่งในไฟไปโตเกียว พลอยเคยเห็นกับตาเลยค่ะ มีผู้โดยสารชั้นธุรกิจท่านหนึ่ง Power Bank ของเขาถูกยึด เพราะฉลากมันเลือนลางมาก เขาถูกเรียกให้หยุดตรวจ แล้วก็โดนยึดไปต่อหน้าต่อตาเลยค่ะ เขาก็โวยวายกับเจ้าหน้าที่ว่าอะไรกัน ผมซื้อที่มาบุญครองนี่เองนะ จะไม่ผ่านมาตรฐานได้ยังไง แต่สุดท้ายก็ช่วยอะไรไม่ได้ เพราะกฎก็คือกฎค่ะ ต้องเข้าใจนะคะว่าในด่านตรวจความปลอดภัยแบบนี้ เจ้าหน้าที่ยอมยึดเกินดีกว่าปล่อยผ่านค่ะ ดังนั้นตอนนี้ทุกคนควรเริ่มตรวจสอบ Power Bank ของตัวเองได้แล้วนะคะ ว่ามีฉลากระบุชัดเจนไหม ทางที่ดีควรมีเครื่องหมายรับรองความปลอดภัยด้วย จะได้ไม่โดนยึด แถมยังต้องมาเสียค่าปรับทำให้ทริปเที่ยวที่ควรจะสนุก กลายเป็นทริปสุดหัวเสียไปเลย อย่างที่สองกรรไกรตัดเล็บ และอุปกรณ์เสริมความงามขนาดเล็ก ฟังดูน่าตกใจใช่ไหมคะ หา กรรไกรตัดเล็บก็ไม่ได้เลย ใช่แล้วค่ะ ที่ผ่านมา กรรไกรตัดเล็บ กรรไกรเล็กๆ หรือแหนบของชิ้นเล็กๆ พวกนี้ เจ้าหน้าที่อาจจะมองข้ามไปบ้าง เพราะดูแล้วไม่น่าจะเป็นอันตราย แต่กฎใหม่ที่จะเริ่มใช้ในเดือนกันยายนนี้ ระบุชัดเจนว่า อุปกรณ์เสริมความงามขนาดเล็กใด ๆ ที่มีใบมีด หรือปลายโลหะแหลมคม ห้ามนำติดตัวขึ้นเครื่องเด็ดขาด บางคนอาจจะบ่นว่า แต่ฉันแค่ไปทำงานต่างจังหวัดไม่กี่วัน ในโรงแรมจะมีกรรไกรตัดเล็บให้เหรอ ไม่สะดวกเลยนะ เรื่องนี้พลอยเข้าใจดีเลยค่ะ เพราะตัวเองก็เคยเจอตอนไปพักค้างที่อื่น จู่ๆเล็บฉีกขึ้นมา มันน่ารำคาญมาก แต่กฎก็คือกฎค่ะ เหตุผลของพวกเขาคือเพื่อป้องกันการใช้เป็นอาวุธที่อาจเกิดขึ้นได้ ถึงแม้เราจะคิดว่ามันไร้สาระ แต่มาตรฐานความปลอดภัยสากลก็ต้องเข้มงวดขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ คำแนะนำของพลอยคือ ถ้าจำเป็นต้องพกจริง ๆ ให้ใส่ไว้ในกระเป๋าเดินทางที่โหลดใต้ท้องเครื่องนะคะ เพื่อนร่วมงานของพลอยเคยเจอมากับตัวเลยค่ะ เขาบินจากดอนเมืองไปสิงคโปร์ ในกระเป๋าถือของเขามีแหนบอันเล็กๆ อันหนึ่ง ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่บอกว่านี่เป็นวัตถุมีคม ต้องยึดไว้ ตอนนั้นเขาทั้งงงทั้งขำว่าแหนบเล็กๆ อันเดียวจะไปทำอะไรได้ แต่สุดท้ายก็ต้องยอมให้ยึดไป แต่โดยดี ดังนั้นเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหา ตัดไฟแต่ต้นลมด้วยการเอาของพวกนี้ไปไว้ในกระเป๋าโหลดให้หมดดีกว่าค่ะ อย่างที่ สาม ของเหลว สกินแคร์ และเครื่องสำอางที่เกินกำหนด ข้อนี้จริงๆ หลายคนรู้อยู่แล้ว แต่ก็ยังเป็นข้อที่คนทำผิดบ่อยที่สุดค่ะ ตามมาตรฐานสากลของเหลว เจลและสเปรย์ทุกชนิด ต้องมีขนาดบรรจุภัณฑ์ไม่เกิน หนึ่งร้อย มิลลิลิตรต่อชิ้น และเมื่อรวมกันทั้งหมดแล้ว ต้องไม่เกิน หนึ่ง ลิตร โดยต้องใส่ไว้ในถุงซิปล็อกใส แต่ปัญหาคือ หลายคนไม่เข้าใจคำว่า หนึ่งร้อย มิลลิลิตร อย่างถ่องแท้ เช่น น้ำตบขวด หนึ่งร้อยยี่สิบ มล ถึงแม้จะเหลืออยู่แค่ครึ่งขวด ก็ยังถือว่าไม่ได้นะคะ เจ้าหน้าที่เขาไม่ได้ใจดีปล่อยผ่าน เพราะเห็นว่าคุณใช้ไปเยอะแล้ว เขาดูที่ขนาดความจุที่ระบุบนบรรจุภัณฑ์ค่ะ พลอยจำได้ว่ามีครั้งหนึ่งในไฟไปลอนดอน มีผู้โดยสารผู้หญิงคนหนึ่ง สกินแคร์แบรนด์ดังของเธอ วางเรียงกันเป็นแถวเลยค่ะ แต่ทุกขวดเป็นขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มล หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ มล ทั้งนั้น เจ้าหน้าที่บอกเลยว่า ทั้งหมดนี้นำไปไม่ได้ค่ะ เธอน้ำตาแทบจะร่วงตรงนั้นเลย เพราะของทั้งหมดนั่นมูลค่ารวมกันเป็นหมื่นบาท สุดท้ายเธอเลย ต้องรีบเอาขวดที่แพงที่สุด สองสาม ขวดฝาก เพื่อนที่มาส่งให้เอากลับไป ส่วนที่เหลือก็โดนยึดไปทั้งหมด เรื่องแบบนี้น่าเสียดายมากจริงๆค่ะ พลอยเลยอยากจะย้ำว่า อย่าคิดไปเองว่าขวดนี้เหลืออยู่นิดเดียวเอง คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ไม่ได้เด็ดขาดค่ะ กฎมันตายตัว ทางที่ดีคือซื้อขนาดเดินทาง หรือไม่ก็โหลดใต้ท้องเครื่องไปเลยค่ะ ถึงตรงนี้เราพูดถึงของ สาม อย่างแรกที่คนมักจะพลาดกันไปแล้วนะคะ Power Bank ฉลากไม่ชัดเจน ถือว่าผิดกฎ กรรไกรตัดเล็บ อุปกรณ์เสริมความงาม ต้องโหลดใต้ท้องเครื่องเท่านั้น ของเหลว สกินแคร์ ดูที่ขนาดบรรจุภัณฑ์ ไม่ใช่ปริมาณที่เหลืออยู่ ในช่วงต่อไป พลอยจะมาบอกถึงของอย่างที่ สี่ถึง ซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นของที่คนไทยเกือบ เก้าสิบ เปอร์เซ็นต์ต้องพกกระติดตัว ต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะคะ อย่างที่ สี่ ไฟแช็ก และไม้ขีดไฟ สำหรับคุณผู้ชมที่สูบบุหรี่ต้องฟังทางนี้เลยค่ะ กฎเดิมคืออนุญาตให้พกไฟแช็กได้ หนึ่ง อัน หรือไม้ขีดไฟกลักเล็ก หนึ่ง กลัก และต้องพกกระติดตัวเท่านั้น ห้ามใส่ในกระเป๋าโหลด แต่หลังจากเดือนกันยายนนี้เป็นต้นไป หลายๆ สายการบินจะห้ามพกไฟแช็กแบบใช้แล้วทิ้งโดยสิ้นเชิง จะอนุญาตเฉพาะรุ่นนิรภัยที่ผ่านการรับรองไม่กี่แบบเท่านั้น และมาตรฐานของแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกัน บางประเทศคือห้ามเด็ดขาด แค่เครื่องสแกนเห็นเป็นรูปไฟแช็กก็เรียกตรวจทันที ขอเล่าเรื่องขำๆที่เคยเจอมานะคะ ครั้งหนึ่งตอนเปลี่ยนเครื่องที่สิงคโปร์ มีคุณลุงคนไทยท่านหนึ่ง ถือไฟแช็กไว้ในมือแล้ว โดนเจ้าหน้าที่เรียกไว้ เขาก็รีบบอกว่า อันนี้ผมเอาไว้สูบบุหรี่ตอนออกไปข้างนอกนะ ทำไมจะเอาเข้าไปไม่ได้ เจ้าหน้าที่สิงคโปร์ก็ตอบกลับมานิ่งๆว่า คุณครับ แต่ที่นี่สูบบุหรี่ไม่ได้ครับ คนแถวนั้นหัวเราะกันใหญ่เลยค่ะ แต่สุดท้ายไฟแช็กก็ยังโดนยึดอยู่ดี ดังนั้นคำแนะนำของพลอยง่ายๆเลยค่ะ ถ้าคุณสูบบุหรี่ อย่าคาดหวังว่าจะพกไฟแช็กขึ้นเครื่องได้ ไปถึงที่หมายแล้วค่อยหาซื้อใหม่ ปลอดภัย แล้วก็ไม่สร้างปัญหาด้วยค่ะ อย่างที่ ห้า อาหาร โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์และผลไม้ ข้อนี้น่าจะเป็นข้อที่นักท่องเที่ยวชาวไทยพลาดกันบ่อยที่สุดแล้วค่ะ หลายคนชอบเอาของฝากอร่อยใหญ่จากไทยอย่างหมูแดดเดียว ผลไม้ไปฝากเพื่อนหรือญาติที่ต่างประเทศ แต่คุณรู้ไหมคะ ว่าหลายประเทศมีกฎห้ามนำเข้าผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์โดยเด็ดขาด และกฎใหม่นี้ยังเข้มงวดกับการนำขึ้นเครื่องด้วย นั่นหมายความว่าถึงแม้คุณจะตั้งใจกินบนเครื่อง ไม่ได้จะนำเข้าประเทศ ก็อาจจะโดนเจ้าหน้าที่เรียกตรวจได้อยู่ดีค่ะ อย่างเช่น หมูแดดเดียว ไส้กรอกอีสาน หรือแม้แต่น้ำพริกที่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์ โดยหลักการแล้วคือไม่ได้ค่ะ พลอยเคยเห็นกับตาเลยค่ะ มีคุณป้าท่านหนึ่ง จะเอาหมูปิ้งถุงใหญ่ขึ้นเครื่อง ก็ว่าจะไปนั่งกินเพลินๆบนเครื่อง ปรากฏว่าพอผ่านเครื่องสแกนก็โดนเรียกทันที เจ้าหน้าที่ก็อธิบายว่านี่เป็นผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์ห้ามนำขึ้นเครื่อง คุณป้าก็ไม่พอใจมาก ก็เลยยืนบ่นไปกินหมูปิ้งไปตรงนั้นเลยค่ะ ไม่ให้เอาขึ้นใช่ไหม งั้นฉันกินให้หมดตรงนี้เลย คนรอบข้างก็ขำกันใหญ่ นอกจากนี้ผลไม้ก็เป็นอีกหนึ่งกับดักสำคัญค่ะ ถึงแม้ผลไม้ไทยจะอร่อย แต่ผลไม้อย่างมะม่วง มังคุด หลายประเทศกลัวว่าจะมีไข่แมลง หรือเชื้อโรคติดไป เลยห้ามนำเข้าเด็ดขาด โดยเฉพาะประเทศที่ตรวจเข้มงวดมากๆ อย่างอเมริกา ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ ถ้าคุณยังดึงดันจะเอาไป นอกจากจะโดนยึดแล้ว ยังอาจโดนปรับเป็นหมื่นบาทได้เลยนะคะ ดังนั้นขอร้องเถอะค่ะทุกคน อย่าเสี่ยงเลย ถ้าอยากแบ่งปันของอร่อยจากไทย ไปถึงที่นั่นแล้ว ค่อยหาซื้อจากร้านที่นำเข้าอย่างถูกกฎหมายดีกว่าค่ะ อย่างที่ หก ยาและผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ที่ฉลากหรือบรรจุภัณฑ์ไม่ชัดเจน ข้อนี้หลายคนมองข้ามไป เพราะไปเที่ยวก็ต้องพกยาไปด้วยอยู่แล้ว ทั้งยาแก้หวัด ยาแก้ปวดท้อง หรือวิตามินต่างๆ แต่กฎใหม่ เน้นย้ำเป็นพิเศษว่า ยาที่ไม่มีฉลากระบุส่วนประกอบชัดเจน หรือยาควบคุมที่ไม่มีใบสั่งแพทย์ ถือว่าผิดกฎทั้งหมด ยกตัวอย่างเช่น ยาสามัญประจำบ้านที่คุณซื้อจากร้านขายยา มีกล่องมีฉลากครบถ้วน อันนี้ไม่มีปัญหาค่ะ แต่ถ้าคุณชอบแบ่งยาใส่ตลับเล็กๆ แยกเป็นเม็ดๆ โดยไม่มีฉลาก หรือกล่องเดิม ในสายตาของเจ้าหน้าที่ นี่คือยาที่ไม่ทราบที่มาที่ไปค่ะ บางประเทศอาจจะสั่งให้คุณทิ้งทันที หรือถ้าหนักกว่านั้น อาจจะต้องโดนสอบสวนเลยนะคะ เคยมีผู้โดยสารคนหนึ่งของพลอย พกผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ที่เป็นสมุนไพรไทยอัดเม็ดไปเต็มถุงเลยค่ะ เพราะบนขวดมีแต่ฉลากภาษาไทยล้วนๆ ปรากฏว่าตอนไปเปลี่ยนเครื่องที่แคนาดาโดนเรียกไว้ เจ้าหน้าที่อ่านไม่ออก คิดว่าเป็นยาควบคุมตัว กว่าจะอธิบายกันรู้เรื่องก็เสียเวลาไปเกือบชั่วโมง หลังจากนั้นมาเขาเข็ดเลยค่ะ ไปต่างประเทศจะพกไปแค่ปริมาณน้อยๆ และจะติดฉลากภาษาอังกฤษไปด้วย ดังนั้นคำแนะนำของพลอยคือ ยาที่จำเป็นต้องใช้ควรเก็บไว้ในบรรจุภัณฑ์เดิม ถ้าเป็นยาที่แพทย์สั่ง ควรพกสำเนาใบสั่งยาไปด้วย ส่วนผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ก็อย่าพกไปเยอะเกินจำเป็น โดยเฉพาะที่เป็นผงจะยิ่งถูกเพ่งเล็งได้ง่ายค่ะ ถึงตรงนี้เราก็พูดถึงของต้องห้ามอย่างที่ สี่ ถึง หก ที่คนมักมองข้ามแต่มีความเสี่ยงสูงไปแล้วนะคะ สี่ ไฟแช็กและไม้ขีดไฟ ส่วนใหญ่ห้ามนำขึ้นเครื่องแล้ว ห้า อาหาร เนื้อสัตว์และผลไม้ เสี่ยงสูง โดนปรับหนัก หก ยาและผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร บรรจุภัณฑ์ไม่ชัดเจนหรือปริมาณมากเกินไป ถือว่าผิดกฎ ในช่วงสุดท้าย พลอยจะมาบอกถึงของอย่างที่ เจ็ด และสรุปผลกระทบจากกฎใหม่นี้ พร้อมทั้งแชร์เทคนิคการผ่านด่าน ตรวจให้รวดเร็วด้วยค่ะ อย่างที่ เจ็ด power bank และแบตเตอรี่ลิเธียม อันนี้คือบอสใหญ่เลยค่ะ เทียบกับอาหารหรือยาที่พูดไปก่อนหน้านี้ ข้อนี้คือสิ่งที่เจ้าหน้าที่จับตาดูมากที่สุด เพราะแบตเตอรี่ลิเธียมถ้าจัดการไม่ดี อาจเกิดการระเบิดหรือลุกไหม้ได้ กฎคือ แบตเตอรี่ลิเธียมต้องพกติดตัวขึ้นเครื่องเท่านั้น ห้ามโหลดใต้ท้องเครื่องเด็ดขาด ความจุต้องอยู่ในเกณฑ์ที่กำหนด ปกติคือไม่เกิน หนึ่งร้อย วัตต์ชั่วโมง บางสายการบินอนุญาตถึง หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์ชั่วโมง แต่ต้องขออนุญาตก่อน และแต่ละคนสามารถพกได้ในจำนวนจำกัด ส่วนใหญ่ไม่เกิน สอง ก้อน แต่คนส่วนใหญ่มักจะไม่รู้ พลอยเห็นบ่อยมากที่ผู้โดยสารเอา power bank ใส่ ในกระเป๋าโหลด แล้วก็โดนตรวจเจอตอนผ่านเครื่องเอกเซอร์ทำให้กระเป๋าถูกกักไว้ ไม่ใช่แค่เสียเวลา บางครั้งต้องมาเปิดกระเป๋า ให้เจ้าหน้าที่ค้นวุ่นวายไปหมด มีครั้งหนึ่งค่ะ คุณลุงคนไทยท่านหนึ่งใส่ power bank ขนาดใหญ่ยักษ์ สาม ก้อนไว้ในกระเป๋าโหลด แล้วก็เถียงกับเจ้าหน้าที่ว่าอันนี้ลูกหลานต้องใช้เล่นเกม เดี๋ยวแบตหมด สุดท้ายก็โดนสั่งให้เอาออกมาทั้งหมด พร้อมกับโดนตักเตือนว่า ถ้าทำอีกครั้งจะโดนปรับ คุณลุงตกใจ จนอุทานว่า โห ขนาดนั้นเลยเหรอ ดังนั้น ข้อนี้สำคัญมากนะคะ Power Bank ต้องพกติดตัว ห้ามโหลดเด็ดขาด ก่อนเดินทางเช็คความจุแบตเตอรี่ให้ดี ถ้าใหญ่เกินไปก็เอาขึ้นเครื่องไม่ได้นะคะ และถ้าคุณมีแบตเตอรี่กล้องหรือแบตเตอรี่สำรองอื่นๆ ก็ต้องระวังเรื่องการจัดเก็บด้วย ทางที่ดีควรใส่ไว้ในถุงกันไฟหรือกล่องเดิมของมันค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็ได้พูดถึงของชิ้นเล็ก เจ็ด อย่างที่เสี่ยงต่อการผิดกฎหมายตั้งแต่เดือนกันยายนนี้ครบถ้วนแล้วนะคะ ของเหลว เจล สเปรย์ เกิน หนึ่งร้อยมล ไม่ได้ ของมีคม กรรไกร มีดเล็กๆ คัตเตอร์ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่มีสายไฟพะรุงพะรัง เช่น ของเล่นที่ดัดแปลง ไฟแช็กและไม้ขีดไฟ ส่วนใหญ่ห้ามแล้ว วัน อาหาร โดยเฉพาะเนื้อสัตว์ และผลไม้ ยาและผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ที่บรรจุภัณฑ์ไม่ชัดเจน Power Bank และแบตเตอรี่ลิเธียม มีข้อจำกัดด้านความจุและห้ามโหลด ของทั้ง เจ็ด อย่างนี้ดูเหมือนเป็นของใช้ในชีวิตประจำวัน แต่ถ้าเผลอใส่ไว้ในกระเป๋าถือขึ้นเครื่อง ก็อาจจะโดนเรียกตรวจ ยึดของ หรือแม้กระทั่งโดนปรับเงินได้ค่ะ เคล็ดลับฉบับพี่พลอย วิธีผ่านด่าน ตรวจความปลอดภัยให้รวดเร็ว ในฐานะแอร์โฮสเตส สิบสอง ปี พลอยมีเคล็ดลับส่วนตัวมาฝากค่ะ เตรียมถุงสำหรับผ่านด่านตรวจ ก่อนจัดกระเป๋า ให้เตรียมถุงใส่ใบหนึ่งไว้เลยค่ะ เอาของเหลวยา และ power bank มารวมกันไว้ในถุงนี้ พอถึงด่านตรวจก็หยิบออกมาวางได้เลย จะเร็วขึ้นมาก พกของขึ้นเครื่องให้น้อยที่สุด ยิ่งของเยอะยิ่งง่ายต่อการถูกสงสัยค่ะ พยายามพกแค่ของที่จำเป็นจริง ๆ ที่เหลือให้โหลดใต้ท้องเครื่องไปเลย เช็คกฎของสายการบินล่วงหน้า แต่ละสายการบินมีกฎไม่เหมือนกันจริง ๆ นะคะ เช่น การบินไทยอาจจะเข้มงวดเรื่องของเหลวมาก ในขณะที่สายการบิน low cost บางแห่ง อาจจะจำกัดความจุ power bank ต่ำกว่าปกติ ถ้าคุณต้องต่อเครื่องก็ควรเช็คกฎของทุกสายการบินที่จะเดินทางด้วยค่ะ ใจเย็นและสุภาพ หลายครั้งเจ้าหน้าที่ไม่ได้ตั้งใจจะหาเรื่องคุณ แต่เขาแค่ทำตามกฎค่ะ การมีท่าทีที่ดี นอกจากจะช่วยเลี่ยงการโต้เถียงที่ไม่จำเป็นแล้ว บางครั้งยังอาจจะได้รับความช่วยเหลือเล็กๆ น้อยๆ ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าได้สรุปกฎใหม่ของด่านตรวจความปลอดภัยสนามบินที่จะเริ่มใช้ตั้งแต่เดือนกันยายนนี้ ให้ฟังแบบครบถ้วนแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะกังวลน้อยลง และเตรียมตัวได้ดีขึ้น จะได้ไม่โดนเรียกตรวจ เพราะของชิ้นเล็กๆ ชิ้นเดียว จนทำให้แผนการเดินทางต้องวุ่นวาย แถมยังต้องมาเสียเงินค่าปรับอีก สุดท้ายนี้ พลอยก็อยากจะถามทุกคนว่า คุณเคยมีประสบการณ์โดนเรียกตรวจที่สนามบินบ้างไหมคะ หรือมีเรื่องหวาดเสียว เกือบโดนปรับบ้างหรือเปล่า มาแชร์กันในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เพื่อให้คนอื่นๆ ได้เรียนรู้และระวังตัวไปด้วยกัน และอย่าลืมนะคะ ถ้าคิดว่าเนื้อหาวันนี้มีประโยชน์ ช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พลอยด้วยนะคะ พลอยจะคอยนำข้อมูลการเดินทางและการบินใหม่ๆ ที่เป็นประโยชน์มาฝากทุกคนเรื่อยๆ ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ วิดีโอจบ